ทุกคนซื้อบ้านในเอ็มเลยไป คนละแสนสองแสนก็ซื้อคอนโดได้แล้วอ่ะ เอาอีจริงๆกูบอกมาแล้วตั้งนานมาหัวเราะใส่กู อะไร หมอโอ๊คอะ
พร้อมอัดครับ
สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูดีขึ้นได้จริงๆ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ถึงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบย้ำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ มันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางหรือว่าเราคงไม่ชื่อจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ น้ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป โอ้ na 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 ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้ฉันไม่ความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ น้ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป
ขอต้อนรับริทสู่มดดำออนทีวีสักครั้งหนึ่งมากี่ครั้งแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้วเนาะ
มาครั้งที่สามครั้งที่สามครับ
สาม ออกจากบ้านครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็มากับเซนครั้งหนึ่งตอนนั้นยังเป็นฉากรายการเก่าอยู่วันนี้มาครั้งแรกรายการใหม่
เออ
อ๋อเป็นไงฮะอ๋อไม่เคยมา
ครับ
ไม่เคยมาฉากนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคได้โอกาสมาจะไปเมื่อไหร่จะไปสักทีนะฮะ
อ้าว เขาเพิ่งเข้ามา
เวลาพูดต้องแบบห่วงหาอะไรว่าจะไปตอนไหนอะไรอย่างนี้สิครับ
เห็นจะไปไม่แต่ปีที่แล้วยังอยู่อยู่เนี่ยไม่เห็นจะไปสักที
นี่ก็ดีแล้วนี่เขามาอยู่ก็อยู่นานๆหน่อยสิจะให้เขารีบไปเออแล้วเขามีจะมีซิทคอมอะไรที่ทำ
ไม่ได้เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
อ้าว ไม่ได้แล้วเหรอ
ทันกับตันใช่ไหมครับ
เออ
ก็เเดี๋ยวถ่ายสต็อกไว้นะครับตอนนี้ยังถ่ายอยู่นะครับถึงประมาณพฤษภาแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแต่
ใช่
พ่อเขามาตามตัวกลับตั้งหลายรอบแล้ว
ก็คือเอาไปเรียน พอเขาอยากให้เป็นหมอได้มีคนมีความรู้นี่
ทำไมถึงแบบว่าไม่ในสุดตัดสินใจต้องถามว่าทำไมถึงตัดสินใจกลับไปเรียนต่อทั้งที่อนาคตของคุณเนี่ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยคุณเห็นเงินล้านแน่ๆแล้ว มีเงินล้านหลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
ใช่ไหมล่ะของกินก็มีคนมาส่งให้กินอยู่ตรงนี้ทำไมถึงตัดสินใจที่จะกลับไปเรียนหมอ
ครับ ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ไม่มีอะไร
ชอบไมค์เอาให้เขาชอบไมค์
คือ ครับ ครับ
เนี่ย
จริง
จริง
ไม่
อะไรนะครับ
จริงเนี่ย
จริงไหมฮะ
ไม่จริงหรอกนิดเอ้ยจะไปฟังอะไรเขาก็ใครอยู่ใกล้เขาเขาว่าหมดอ่ะ
นี่ ฟังมาหมดแล้วตั้งแต่แชร์แต่เช้ารายการนี้ก็ว่าอย่างเงี้ย
เออ
สรุปจริงไหมครับ
เขาจะเชื่อกันหมด
เอาเร็ว
ก็จริงๆแล้วคือจริงๆการเรียนมันก็นี่ก็เพิ่ง21อะไรเงี้ยการเรียนก็ยังสำคัญอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
จบมาเป็นหมออนาคตก็มั่นคงนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าอีก ปีข้างหน้าหรือ2ปีข้างหน้าหรืออีกกี่ปีข้างหน้าเราอาจจะ มีงานหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราเอาอนาคตเอาความมั่นคงเอาสิ่งที่พ่อแม่ภูมิใจไว้ก่อนดีกว่า
ส่วนใหญ่ดาราที่จบเนี่ยที่จบเป็นหมอเนี่ย
ครับ
มีหมอกล้อง
หมอเก่ง
ครับ
หมอเก่ง
หมอโอ๊ค
หมอโอ๊ค
อาจารย์เชื่ออะไร ส่วนใหญ่เขาจะจบมาก่อนเป็นดารา
ใช่ครับ
แต่คุณเนี่ยที่จริงคุณจะเปลี่ยนเลือกเรียนเป็นนิเทศกันอะเพื่อที่จะทำงานต่อทำไมไม่เปลี่ยน
ไม่เอาคือตั้งใจอยู่แล้วว่าถึงยังไงเนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยนคณะแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งเราเป็นความใฝ่ฝันของตัวลิศนะครับแล้วก็ของพ่อแม่ลิศนะครับสองเนี่ยคนที่ทุกคนรู้จักลิศเพราะว่าลิศเป็นนักศึกษาแพทย์ ใช่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนไปมันก็แบบ ก็ไม่ใช่เราแล้วล่ะครับ
ก็ไปอยู่บ้านนอกเหรอ
ไม่แต่ว่าอย่างนักศึกษาแพทย์นี่ก็มีเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผิวหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเป็นแนว
มันต้องเรียนหมอก่อน 6 ปีเนาะ
ไม่ต้องเรียนจบ 6 ปีก่อนแล้วค่อยเลือกครับ
6 ปีแรกเลยแล้วค่อยเลือกเฉพาะทางใช่ไหม
แล้วมันถึงจะไปเลือกวิชา
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
6 ปี
หมอสู
มันจะนานไป
หมอสูเป็นไงวะ
เอา
หมอคอยตรวจภายในอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะ จะตรวจพี่คนแรกเลยนะ
คืออย่างนั้นเหรอ
อยาก
ตรวจไป คืออะไรหมอ
ไม่คืออยากให้คนตรวจภายในใช่ไหมครับ
ฉันอยากให้หมอเก่งตรวจ
บอกเลยนะไปตรวจภายในพี่มดอะเหมือนห้วงอวกาศนะฮะไม่ต้องไปตรวจอะไรเยอะไอ้น้องเอ้ย
ไม่ก็ว่างๆก็ตรวจกันเองสิสองคน
เนี่ย
ว่างๆก็แบ่งเปลี่ยนกันตรวจ
พูดให้น้องมันแซวมากเลย
เก่งอันนี้มันเก่งเดี๋ยวไอ้มันเก่งอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวข้างหน้ามันก็กลับไปแล้ว
ไม่เจอเขานานนี่ต่อปากต่อคำเก่งมาก
แกคิดว่าปากมันธรรมดาเหรอ
เขาไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้
แกปากมันจะชั่วจะตาย พอๆกันไอ้พวกหมอไอ้หมอกล้องยิ่งเลว
เออ เฮ้ยแต่คุณเป็นหมอนี่ไม่น่าเชื่อนะพูดเก่งนะ
หมอกล้อง ปากหมามากมันเก็บกดมันเรียนเก่งมากพวกเนี้ย
ไม่ใช่ปากหมา
เออ
ไม่จริงมันมีประเด็นอีกหลายประเด็นที่เราอยากจะสัมภาษณ์เขาอย่างเช่น
ก็
ใช่
เฮ้ยทำไมเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ทำไปทำมาการสอบเรียนของเขาเนี่ย
ครับ
สอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งของประเทศไทยมันแปลกไปได้เรียนที่ไหนมาเมื่อก่อน เรียนที่ไหน
อยู่สารคามนี่แหละครับ
ไม่แล้วทำไมคุณถึงเก่งภาษาอังกฤษอะผมงง
สอบได้อันดับหนึ่งของทั้งประเทศอ่ะมันได้อันดับหนึ่งปีนั้นอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร วิชาอะไร
นี่ถามใช่ไหมครับ
ถามสิ
อันนี้คุยกันเองบรรยากาศจะเหมือนคุยกันเองนะ
ครับ ไม่ก็คือหนึ่งต้องบอกก่อนว่าลิศเป็นคนที่ สมัยก่อนได้ทุกวิชาเลยยกเว้นวิชาเดียวคือภาษาอังกฤษ ใช่ครับเพราะว่าที่บ้านไม่ได้มีใครคลุกคลีกับภาษาอังกฤษเลย มีแต่ไทยกับลาวนี่แหละครับ
แล้วคุณมาสปีกได้ยังไงเนี่ยนะ
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าเราก็เลยพอเราไม่เก่งเราก็เลยต้องขวนขวาย
ขวนขวาย
นะ
ขวนขวายนะครับนั่นแหละก็คือก็พยายามเรียนพยายามเพราะว่าคือเราตั้งใจเราว่าเราต้องเป็นหมอแล้วมันต้องใช้วิชานี้แล้วก็เลยเหมือนกับว่าพยายามฝึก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 แล้วก็เรียนเรียนเรียนเพิ่มนะครับจนเหมือนมันก็คงแรงผลักดันเยอะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาก่อน
ได้
ไม่แต่ขณะที่เราคุยกันไปเนี่ยนะเสียง เต็มเลยนะ
หายไปทำอะไรกัน
อ้าว
ปิดฝาบ้านเหรอ
นี่คุณรู้หรือเปล่าเขามากันตั้งแต่บ่ายกว่าๆแล้วนะฮะบ่าย 3บ่าย 4มากันรอคุณเนี่ย
เขาบอกคุณชอบหลอกเงินแฟนคลับเหรอฮะเขาบอก
ไม่จริงไม่จริงนะครับเวลาลิศ นี่ก็พูดไปนะครับ
แฟนคลับคุณนี่ดีมากเลยนะตั้งแต่ผมเห็นมาในแฟนคลับคุณนี่อันดับหนึ่งจริงๆนะ
ครับ
มันมีของกินดีๆเยอะมาก
ไม่คือต้องบอกก่อนเวลาลิศอยากว่าลิศอยากได้อะไรของที่ได้ทุกอย่างลิศไม่เคยขอนะครับเป็นของที่เขาอยากให้จริงๆจากใจของเขา
แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกคนเอากลับไม่ใช่คุณนี่เขาเอากลับคุณเลย
รู้ไหมครับเมื่อกี้มีถุงเค้กถุงหนึ่งเขียนว่าถูกพี่มดดำนะครับ
เออ
ขอบคุณมากนะฮะ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณมากซื้อมาฝาก
แต่เดี๋ยวฉันจะเอาของแกกลับไปด้วยเพราะแกเอาไปฉันไม่ได้กินหรอก คนบ้านฉันเยอะ โอเคเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาฮะ
ครับ ครับ